สวัสดีค่ะ คุณผู้เรียนที่น่ารักของดิฉันทุกท่านนะคะ ดิฉันดร.สนันพิมพ์ธนรักษ์รุ่งเจริญค่ะ ท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ คงพอจะได้ทราบเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของดิฉันจากเว็บไซต์บ้างแล้วนะคะ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า thaihealingacademy.com คงพอทราบกันบ้างแล้วนะคะว่าประสบการณ์ลบและมืดดำที่สุดในชีวิตของดิฉัน ได้นำพาให้ได้พบกับศาสตร์หนึ่งที่ชื่อว่าจิตวิทยาเหนือตน หรือ Transpersonal Psychology ทำให้ได้พบกับหนทางกอบกู้พลังชีวิต กลับคืนมาให้สวยงามเช่นเดิม ทำให้สงบที่หัวใจภายในมีความสุข ไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือจะเผชิญอะไรมาก็ตาม เนี่ยแหละคือการมีภาวะผู้นำในตนเองเพื่อตัวเราเอง ในการนำพาแล้วก็ฉุดช่วยตัวเราเองให้ลุกขึ้นยืน แล้วก็ก้าวข้ามทุกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์และก็สวยงามนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเก็บกดและสะสมขยะต่างๆ เอาไว้ทำลายชีวิตตัวเอง เหมือนก่อนที่จะพบกับศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนและการเยียวยาอีกต่อไป ดิฉันเชื่อนะคะว่ายังมีคนอีกมากมาย ต้องการเครื่องมือที่จะช่วยเทขยะชีวิตขยะจิตใจนี้ เพราะทุกคนต้องการชาร์จแบตชีวิต ต้องการรีเซ็ตพลังสมบูรณ์ของตัวเราเองกลับคืนมา เพื่อที่จะได้สร้างแล้วก็เดินหน้าในชีวิตตัวเองต่อไปนะคะและด้วยความทรงพลังของศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนที่ดิฉันได้ประจักษ์โดยตรงกับตัวเองแล้ว บวกกับความรู้สึกรักแรกพบ ถูกจริตในเทคนิค จนเกิดเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสุดหัวใจนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้นั่งอยู่ในเวิร์กช็อปว่าจะต้องนำศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนและการเยียวยาชีวิตและจิตใจองค์รวมนี้ ศาสตร์คุณภาพจากเกาะฮาวายเข้ามาในประเทศไทยให้ได้ เพื่อแบ่งปันแนวทางปลุกกอบกู้พลังชีวิตและสุขภาวะของคนไทยและผู้เรียนทุกๆคนที่จะได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ และทุกๆคนที่ได้มาพบมารู้จักทุกครอบครัวและก็สังคมที่ได้มารู้จักกับศาสตร์จิตวิทยาเหนือตน วันนี้นะคะจึงได้กลายเป็นโรงเรียนคู่ขนาน แล้วก็หลักสูตรเพื่อสุขภาวะชีวิตและจิตใจแบบองค์รวม เพื่อให้ได้เป็นพื้นที่สำหรับทุกๆคนได้คลีนดีท็อกเยียวยาขยะชีวิต ขยะจิตใจที่เราทั้งหลายสะสมกันมานานมากมาย ดิฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนกำลังต้องการเครื่องมือดีๆ เครื่องมือหนึ่งที่เชื่อถือได้ ที่จะนำทางสู่ชีวิตที่ทรงพลัง จิตใจภายในที่นิ่ง สงบเปี่ยมสติสัมปชัญญะเกิดความสุขแท้ โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่นี้ ที่หลายอย่างรอบตัวซับซ้อนขึ้น บีบรัดเราขึ้น กดดันเราจากภายนอกมากขึ้น วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป โลกที่เปลี่ยนไป ถึงคนเราทุกวันนี้จะสำเร็จในวัตถุภายนอกง่ายขึ้นและมากขึ้นเร็วขึ้น โอกาสก็มากขึ้นแบบไร้ขีดจำกัด แต่ความเครียดความทุกข์ปัญหาต่างๆในชีวิตและรอบตัวมันก็มากขึ้นเช่นกันนะคะ ท้าทายพลังชีวิตเราขึ้นด้วยเช่นกัน ปัญหาขยะอารมณ์รายวันจากรอบตัวทำให้คนสติแตกง่ายขึ้น เกิดความคิดและการกระทำที่บิดเบี้ยว ไม่เสถียรทุกข์เพิ่มขึ้น ความสุขลดลงสวนทางกับความสำเร็จแล้วก็ความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นคนที่มีเครื่องมือชาร์จแบตชาร์จพลังชีวิต จึงจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขจริง สงบเบามากกว่าคนอื่น รับมือกับความหนักได้มากกว่าคนอื่น ศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนในประเทศไทยตอนนี้จึงเกิดขึ้นในเวลาที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับทุกท่านแล้ว ที่ผ่านมาทั้งชีวิตของทุกคนนะคะ การพัฒนาตัวเราชีวิตเราที่มุ่งแต่วิชาการที่เราทำกันมาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงปริญญาเอก เรียนสูงแค่ไหน เก่ง IQ แค่ไหน ตอนนี้มันคงไม่พอรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การมุ่งแต่พัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อที่จะนำมาสร้างความสำเร็จและเงินทอง การวิ่งแบบติดจั่นมุ่งเข้าหาแต่เงินแต่วัตถุอย่างเดียว ก็คงไม่พอแล้วเช่นกันนะคะ เพราะ masculine skill หรือทักษะในการสร้างที่ว่ามาเหล่านี้ที่ได้จากโรงเรียนหรือคอร์สต่างๆ ถึงมันจะเหมาะสมมันจะดีแล้วในการสร้างความสำเร็จ แล้วก็วัตถุภายนอกให้กับชีวิตแค่ไหน แต่นั่นไม่ได้มุ่งให้เกิด feminine skill หรือปัญญาญาณที่จะนำมารับมือกับสภาวะภายใน ที่เป็นเหตุแท้แห่งความทุกข์ได้ และสถานการณ์ขุ่นอารมณ์จากภายนอกได้ การเรียนและการพัฒนาตนเองแบบคู่ขนานให้สมดุล ทั้งสองฝั่ง masculine skill และ feminine skill เพื่อการคลีนดีท็อกเยียวยา จึงจำเป็นและใช่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้นอกจากการฉีดวัคซีนให้กับร่างกายมาตั้งแต่เด็ก เราทุกคนอีกอย่างหนึ่งจำเป็นต้องมีวัคซีนชีวิต วัคซีนจิตใจ อารมณ์ และความรู้สึกเช่นกัน ที่จะช่วยให้เรามีพลังหรือภาวะผู้นำในตนเอง เพื่อตัวเราเองเพียงพอในการรับมือกับความรู้สึกของตนเอง แล้วก็สถานการณ์ภายนอกของตัวเราเอง ได้อย่างเชิงบวก เสถียรแล้วก็มีวุฒิภาวะที่เหมาะสม ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขแท้ และวัคซีนชีวิตที่ว่านี้ก็คือศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนและการเยียวยานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณสามารถที่จะเรียนหลักสูตรคู่ขนานเพื่อสุขภาวะชีวิตและจิตใจ เริ่มต้นกันที่คอร์สออนไลน์แห่งนี้ทุกเรื่อง ทุกด้าน รวมไปถึงการฝึกคลีนดีท็อกเยียวยาด้วยตนเองผ่านออนไลน์ในระดับพื้นฐาน และสำหรับท่านที่รักตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับความสุขแท้ ความสมดุลแล้วก็พลังภาวะผู้นำในตนเอง เพื่อนำพาตัวเองให้ก้าวข้ามได้ในทุกสถานการณ์ชีวิตและรอบตัว ท่านที่อยากโฟกัสสร้างความสุขความสำเร็จให้กับตนเองแบบมีเป้าหมายจริงๆ เปี่ยมด้วยพลังจริงๆ และตัดสินใจเปิดใจให้ศาสตร์จิตวิทยาเหนือตน ดูแลคลีนขยะชีวิตของคุณ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าเวิร์กช็อปในประเทศไทยได้แล้วนะคะ หากผ่านการเรียนคอร์สออนไลน์ ราคาย่อมเยาที่เข้าถึงทุกคนได้แล้ว และหากคุณเห็นว่าศาสตร์จิตวิทยาเหนือตนเป็นศาสตร์แท้ที่เชื่อถือได้ เป็นกลาง เป็นธรรมชาติ และถูกจริตกับเรา จงเปิดใจพัฒนาตนเอง คลีนขยะตนเอง ดูแลตนเอง และทำให้การคลีนขยะชีวิตและจิตใจเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นกิจวัตรเหมือนการออกกำลังกาย เหมือนการทานข้าว เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ และไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย หรือเก็บกดเก็บไว้เป็นความลับไว้ทำลายชีวิตตัวเองอีกต่อไปแต่อย่างใดนะคะ เพราะชีวิตใครๆก็มีขยะที่สะสมเอาไว้ภายในทั้งนั้น ซึ่งหากเราสะสมเอาไว้ มันรังแต่จะกลายเป็นปัญหาชีวิตกระทบทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพใจในที่สุด ลองมาเรียนด้วยกันนะคะ ตัวเราเพียงหนึ่งมาเรียนเราได้คลีนเรามีความสุขไร้ขยะภายใน เราจะกลายเป็นพลังบวกขับเคลื่อนความสุขและพลังรอบตัวอัตโนมัติช่วยให้รอบตัวสว่างสวยงามขึ้น และการแบ่งปันบอกต่อแนะนำคนรอบตัวมาคลีนขยะของพวกเขาทำให้ความสวยงามและความสุขขยายวงกว้างขึ้น ช่วยกันสร้างขยายวงความสุข ความแท้ ความเบา ความสงบแล้วก็พลังชีวิตแบบนี้ ขอให้เรียนกันอย่างมีความสุขในคอร์สออนไลน์แห่งนี้ และขอให้เป็นแสงสว่างนำทางผู้คนที่เรียกว่าเป็นการให้แล้วก็การช่วยเหลือที่แท้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ